นี่ก็ ใกล้ถึงแล้วครับ อยู่ข้างทางครับ วันนี้ท่าทาง น่าจะหมอกเยอะแล้วก็มีฝน อาจจะไม่ได้เห็นวิว แต่ก็คิดว่าจะไปรอ นะฮะ ก็หลังจากที่เดินนะครับ มาระยะทางประมาณสิบสี่โล เราก็ มาถึงจุดนี้แล้วครับ จุดที่สูงที่สุดครับตอนนี้ก็ มีคน ต่อแถว รอถ่ายนะครับ นี่ก็กำลังเข้าแถวถ่ายรูป รอถ่ายรูปนะครับวิวที่
เย็นเลยค่ะ หนาว เสียดายนะว่า
ดีที่สุดนะครับ